อาหารที่ทุกโต๊ะต้องสั่งเลยคือไก่ย่างเสือใหญ่ค่ะ เลือกใช้ไก่สามสายพันธุ์ เวลาเราย่างค่ะ เราจะได้เนื้อที่ชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะ ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน โดยเราจะเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มเสือใหญ่ค่ะ อาหารอีสานนะคะจะมีพวกส้มตำค่ะ มากกว่า สิบ เมนูนะคะ ถ้าใครชอบปลาร้าปลาร้าของเราหอมมากๆเลยค่ะ เส้นมะละกอกรุบๆเลยค่ะ อาหารป่าที่เรา recommend ตอนนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นแกงป่าไก่บ้านค่ะ กบทอดกระเทียมค่ะ แล้วก็ผัดเผ็ดหมูป่าค่ะ อยากได้ทั้งรสเด็ดรสแซ่บที่นี่มีพร้อมเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มายนะคะ ผู้จัดการร้านเสือใหญ่ศาลายาค่ะ จุดเริ่มต้นของร้านอาหารอันนี้นะคะ คือเจ้าของอะค่ะเขาเริ่มผลิตมาจากน้ำจิ้มตัวนี้ที่ขายมานานกว่า สี่สิบ ปีค่ะ ก็เลยมาต่อยอดเป็นร้านอาหารอันนี้ค่ะ เจ้าของร้านนะคะท่านมีความชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องอาหารป่า ก็เลยนำอาหารป่าค่ะ มาปะทะกับอาหารอีสานรสเด็ด ทางร้านเราเราก็เลยจะมีทั้งเด็ดทั้งเผ็ด ก็เลยเป็นอาหารป่าอาหารอีสานรวมกันที่นี่ค่ะ ตอนนี้ร้านเราเปิดมาได้หนึ่งเดือนแล้วค่ะ อาหารอีสานนะคะจะมีพวกส้มตำค่ะมากกว่า สิบ เมนูนะคะ ถ้าใครชอบปลาร้าปลาร้าของเราหอมมากๆเลยค่ะ เส้นมะละกอกรุบๆเลยค่ะ อาหารที่ทุกโต๊ะต้องสั่งเลยคือไก่ย่างเสือใหญ่ค่ะ เป็นสูตรเฉพาะของเสือใหญ่เองนะคะ ไก่ย่างเสือใหญ่อะค่ะ เลือกใช้ไก่สามสายพันธุ์ค่ะ เป็นไก่ที่มีเนื้อพิเศษเลยนะคะ เราจะหมักไก่ทั้งหมด หก ชั่วโมงนะคะ เราจะมีการนวดไก่ด้วย เพราะว่าเวลาเราย่างค่ะ เราจะได้เนื้อไก่ที่จุยซี่แล้วก็ชุ่มฉ่ำไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน โดยเราจะเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มเสือใหญ่ค่ะ ใช้พริกอย่างดีนะคะ จะทำให้เข้มข้นมากๆเลยค่ะ จะเข้ากันกับไก่เสือใหญ่ค่ะ โดยอาหารป่าที่เรา recommend ตอนนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นแกงป่าไก่บ้านค่ะ กบทอดกระเทียมค่ะ แล้วก็ผัดเผ็ดหมูป่าค่ะ ผัดเผ็ดหมูป่าของเราค่ะรสเด็ดจัดจ้านค่ะ โดยใช้หมูป่าที่เป็นหมูป่าแท้นะคะ แล้วก็เราคัดอายุของหมูป่าด้วย เพื่อนำมาผัดเผ็ดให้ได้สูตรที่แบบพอเหมาะกับทางร้านนะคะกบทอดกระเทียมแนะนำเลยค่ะว่าต้องสั่ง เพราะว่ากบที่นี่นะคะ เราคัดไซส์ที่พอเหมาะกับการที่เราไปทอด มันจะได้เนื้อที่มันหนึบๆแล้วก็หนังที่มันกรอบๆค่ะ แกงป่าไก่บ้านของเรานะคะ เราจะคัดไก่ค่ะไซส์นะคะ ที่แบบไม่ใหญ่จนเกินไป ไม่เล็กจนเกินไปทำให้ไก่อะค่ะ เนื้อแน่นหนึบหนับค่ะ ส่วนเครื่องแกงของเรานะคะ จะเป็นเครื่องแกงสูตรเฉพาะของทางร้านค่ะ เราจะใช้เครื่องแกงที่มาจากกาญจนบุรีเลยค่ะพริกแกงของเรานะคะตำเองเลยค่ะตำจากเชฟที่มาจากกาญจนบุรีแท้ๆเลยค่ะทอดมันปลากายของเรานะคะทำมาจากปลากาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วก็ผสมกับเครื่องแกงตีจนเหนียวนุ่มนะคะ รับประกันนะคะว่าทานแล้วจะต้องติดใจทุกโต๊ะไม่พลาดที่จะสั่งเมนูนี้เลยค่ะ เมนูทานเล่นของเรานะคะ ขอแนะนำเป็นยำปลาดุกฟูค่ะ แล้วก็คอหมูย่างนะคะ ทานเล่นเป็นกับแกล้มอร่อยมากๆเลยค่ะ ร้านเรานะคะ เราเน้นรสชาติของอาหาร อาหารรสชาติอร่อยจัดจ้านเข้มข้น วัตถุดิบคัดสรรมาอย่างดีเลย พนักงานของเรานะคะ อัธยาศัยดี พร้อมบริการทุกท่านแน่นอนค่ะ แล้วก็ร้านของเรานะคะตกแต่งเป็นสไตล์ loft ค่ะ แล้วก็ให้ feel บรรยากาศแบบ homey และให้ความรู้สึกที่อบอุ่นนะคะ เหมือนมานั่งทานข้าวที่บ้านกับครอบครัวเลยค่ะ มีชั้นลอยนะคะ เผื่อใครอยากจะนั่งกับพื้นชิลๆนะคะ หากใครมาเป็นครอบครัวมาเป็นกรุ๊ปเรามีห้อง private ให้ด้วยนะคะ รองรับได้ทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อย คนค่ะ ทางร้านเรานะคะมีพื้นที่จอดรถที่เพียงพอนะคะ รองรับได้ถึง ห้าสิบ คันเลยค่ะ ร้านเสือใหญ่ศาลายานะคะ อยู่ตรงข้ามมมหิดล โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์นะคะ เลยประตู หก มานิดนึงนะคะ ยูเทิร์นค่ะ ก็จะเจอร้านเสือใหญ่ศาลายาเลย ร้านเราเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงถึง สามทุ่มครึ่งนะคะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง เจ็ด สี่ ห้า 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 ค่ะ ตอนนี้นะคะ ร้านของเรามีโปรโมชั่นลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกเมนู ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกแปด ค่ะ อย่าลืมมาเจอพี่เสือที่ร้านเสือใหญ่ศาลายานะคะ